ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมเนาะ อ่าวันนี้ขอเป็น ทำเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ อ่าเพราะว่าสัญญาณตรงจุดนี้ของ ดี แท็ก ใช้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นก็เลยถ่ายทำเป็นวิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาลงบันทึกทีหลังนะครับ อันนี้คืองานบวชนะครับ อ่าในงานบวช วันที่สองเมษายนนะครับ วันนี้ก็ ช่วงเดี๋ยวช่วง อีกสักพักพระคุณเจ้าเดินทางมาถึงก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์เนาะ เสร็จแล้วในช่วงบ่ายโมงจะทำพิธีปลงผมนาคนะครับโกนผมนาคหรือปลงผม ผู้ที่จะอุปสมบทนะครับ ก็มีประมาณสี่ท่านนะครับที่จะเข้าอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ นะครับทั้งหมดก็จะมาร่วม ปลงผม นะครับ ในที่ตรงจุดนี้คือร่วมกันจัดที่เดียว นะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีสู่ขวัญนาคประมาณ ช่วงบ่ายสองเนาะเพราะฉะนั้นก็ ฝากนะครับท่านผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะนำสิ่งดีๆมาเสนอสู่พี่สู่น้องนะครับ อ่ามีการมีงานพิธีกรรม นะครับที่จะทำก็จะได้นำมา ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องท่านได้ชมนี่คือการห่อข้าวต้มนะครับก็มีชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับคนเฒ่าคนแก่ นะครับ อ่ามาทำ ขนมข้าวต้มห่อข้าวต้มเพื่อทำบุญตักบาตรในวันพรุ่งนี้แล้วก็แจกจ่ายเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะครับได้รับประทานกัน นะครับ อ่านี่คืองานแบบชาวบ้านนะครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเทพประทานนะครับคลองตะเกราท่าตะเกียบหรือติดติดกับอ่างเรือในนะครับ อ่า เป็นงานอุปสมบท หมู่ก็ประมาณสี่องค์นะครับนี่ครับจะอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ นะครับสำหรับท่านใดที่ว่างนะครับก็เรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้มาร่วมแห่นาคกัน เนาะ วันนี้พี่ๆน้องๆหรือชาวบ้านก็ได้มาร่วมกัน ในการที่จะ ของพระเจริญพุทธมนต์นะครับ แล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระเพล เนาะแล้วก็ร่วมห่อข้าวต้มข้าวต้ม เพื่อจะทำบุญตักบาตรพรุ่งนี้แล้วก็แจกจ่ายพี่ๆน้องๆหรือชาวบ้านที่มาร่วมงาน รับประทาน นะครับ ไหนขอดูข้าวต้มหน่อยสิ นี่นะครับคือข้าวต้มมัดนะครับทางมะพร้าว เนาะเป็นข้าวต้มมัดทางมะพร้าว นะครับเป็นพื้นพื้นบ้านส่วนมากจะเป็นคนมาจากทางภาคอีสานนะครับจากศรีสะเกษเนาะ อ่าขนมข้าวต้มจะเป็นข้าวต้มตามมะพร้าวนะครับอ่าส่วนก็จะใช้เป็นใบตอง นะครับ นี่คือประเพณีอีสานของเราเวลามีงานบวชงานบุญนะครับก็จะทำพิธี ห่อขนมข้าวต้มนะครับเพื่อแจกจ่ายชาวบ้านผู้ที่มาร่วมงานหรือเอาเก็บไว้ส่วนหนึ่งในการทำบุญใส่บาตรเนาะ อันนี้เป็นการห่อขนม นะครับถ้าคล้ายๆกับขนมเทียนนั่นแหละครับ คนไทยอาจจะเรียกเป็นขนมเทียน นะครับแต่ทางบ้านผมจะเรียกเป็นขนมต้มเนาะ ครับผม อ่า อันทีมงานทำขนม อันนี้ สาวๆนะครับทีมงานสาวๆ เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดปากก่อน
อ่ะเอาเช็ดปากก่อนใช่ไหมอ่ะถ้าบอกสาวเลยเช็ดปากเลยทารุดด้วย ไม่ไม่ต้องทาก็แดง <laughs> ไม่ไม่ต้องทาก็แดง นะ
เอาได้แล้ว
อ่าเห็นไหมทีมงานสาวสวยนะครับวันนี้ทำสายสิญจน์ด้วยผูกแขนเนาะ ผูกแขนสู่ขวัญนาคในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ อ่าอันนี้ แต่ละท่าน นะครับ สวยครับอันนี้ผมรับรองถ้าใครบอกไม่สวยนะผมบอกว่าสวยถ้าใครบอกไม่สวยนี่โกรธ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ นะผมชมแล้วขอยี่สิบ
แต่แบงค์พัน
อ๋อมีแบงค์พันผมมีทอน ครับก็ได้ทำสายสิญจน์นะครับทำสายสิญจน์เพื่อที่จะไว้ผูก
ค่ะ
แขนผูกข้อมือนะครับในช่วงสู่ขวัญช่วงบ่ายหลังจากที่เราปลงผมนาคไปแล้วนะครับแล้วก็ นะครับก็จะทำพิธีสู่ขวัญนาคในช่วงบ่ายเนาะ อันนี้เป็นชุดทีมงานของแม่บายศรี นะครับทีมงานของแม่บายศรี กำลังประกอบบายศรีสู่ขวัญนะครับ อ่าแต่ละท่านก็ขมักเขม้น นะครับ เอ๊ะวันนี้สัญญาณดีภาพดีชัดดี เอ๊ะเป็นเพราะสัญญาณหรือเปล่ามองเห็นแม่บายศรีแต่ละคนเนี่ยสวยสวย
ยายไปนั่งมา ไอ้ยายกินน้องอ่ะเนาะ ต้องเท
<laughs> ฮะ
ยายกินน้อง
อะไรนะ
ยายอยากออกนะ
อ่าผมผมผมเอายายไป ภาพยายไปส่งให้ชาวบ้านเขาดู
เออ
ได้ข่าวว่าสมัยก่อนยายเป็นคนที่สวยสุดในหมู่บ้านเนี้ย อันหลายคนบอกมานะ เนี่ยตอนนี้ก็ยังสวยอยู่เลย นี่ขนาดอายุสี่สิบแล้วยังสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นแปดสิบกว่าแล้ว
ใช่ไหม
แปดสิบกว่าแล้วเนี่ย
แปดนี่แปดสิบยังสวยขนาดนี้แล้วสี่สิบจะสวยขนาดไหน น่ะเห็นไหมใจบุญสนทานคนใจบุญคนมีจิตเมตตาก็จะสวยงามประมาณนี้แหละครับงามด้วยจิตงามด้วยใจนะครับ นะองค์แม่บายศรีกำลังประกอบบายศรีนะครับ ก็คงจะทันเนาะในช่วงบ่าย นะครับ อ่าก็เก็บภาพมาให้ชมกันนะครับเก็บภาพงานบวช นะครับในวันที่สองเมษายนที่บ้านเทพประทานหรือสามพราน นะครับข้างๆกับวัดเทพประทานนะครับให้ท่านได้ชมกันเนาะ อ่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพ ที่เราเก็บมานำเสนอให้ท่านได้ชมกัน เนาะ อ่า ครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วกด ติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ เก็บภาพเพื่อมา ลง YouTube ให้ท่านได้ชมกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ